เดี๋ยวจะเล่าเรื่องแปลกๆที่พระเดชพระคุณพระราชพรหมยานวัดท่าซุงหรือว่าพระมหาวีระถาวโรที่ท่านเรียกตัวท่านเองว่าฤาษีลิงดำ ท่านเล่าให้ฟังสมัยที่ท่านยังเป็นพระมหา ยังหนุ่มอยู่ตอนนั้นท่านเป็นพระนักเทศน์ที่มีชื่อเสียงองค์หนึ่ง กิจนิมนต์ของท่านต้องตระเวนไปเทศน์ตามแต่เจ้าภาพเขาจะนิมนต์ไปที่ไหนก็แล้วแต่ ปัจจัยที่ญาติโยมติดกันเทศถวายให้มานั้นท่านก็เอาไปทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาจนหมดแล้วก็ปฏิบัติอย่างนี้เรื่อยมา เหตุการณ์ประหลาดนี้เกิดขึ้นเมื่อหลวงพ่อฤาษีลิงดำรับนิมนต์ไปแสดงพระธรรมเทศนาที่บ้านหลังหนึ่งที่ตำบลหนองผักนาคอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรี เดินทางไปกันสามองค์มีพระเพื่อนอีกสององค์ร่วมทางไปด้วย หลังจากที่เทศเสร็จแล้วก็เป็นเวลาค่อนข้างเย็นหลวงพ่อกับพระเพื่อนก็เดินทางกลับ สมัยนั้นถนนหนทางไม่ได้ตัดผ่านให้รถยนต์แล่นไปแล่นมาได้อย่างปัจจุบัน เวลาจะเดินทางไปไหนก็ต้องใช้สองเท้านี่ย่ำเดินกันจริงๆพระภิกษุหรือฆราวาสเนี่ยก็ต้องเดินเหมือนกันทั้งนั้นแหละ หลวงพ่อฤาษีกับพระเพื่อนก็เดินออกมาจากบ้านของเอ่อบ้านหนองผักนาคเนี่ย เดินมาได้ไม่ไกลก็เกิดฝนโปรยปลายลงมา ก็เดินไม่หยุดอะเดินกรำฝนมาได้ครู่หนึ่งก็มีผู้หญิงเจ้าของบ้านข้างทางวิ่งออกมานิมนต์ขอให้พระภิกษุทั้งสามรูปนี้เข้าไปหลบฝนในบ้านก่อน หลวงพ่อกับเพื่อนพระนี่ก็รับนิมนต์ บ้านที่ท่านเข้าไปหลบฝนนี่เป็นเรือนทรงไทยสองหลังคู่มีหอนั่งกลาง แสดงว่าเจ้าของบ้านมีฐานะเข้าขั้นมีอันจะกิน พอขึ้นไปบนเรือนพ้นฝนแล้วก็ทราบว่าผู้ที่อยู่ในเรือนหลังใหญ่เวลานั้นมีกันสามคนคือแม่แล้วก็ลูกสาวอีกสองคน ส่วนพ่อบ้านกับลูกชายคนโตเข้าไปทำธุระในตัวจังหวัดสุพรรณบุรี กว่าจะกลับก็คงจะเป็นพรุ่งนี้เช้า หลวงพ่อกับพระเพื่อนก็รู้สึกอึดอัดใจเหมือนกันเนื่องจากมีพระวินัยกำหนดให้ภิกษุละเว้นอยู่ร่วมสถานที่อันเป็นที่มุงบังลับตาคนอื่นกับผู้หญิงตามลำพัง แต่เมื่อเกิดภาวะอย่างนี้จำเป็นอย่างนี้ท่านก็ถือตัวว่าท่านและพระเพื่อนมีความตั้งมั่นด้วยความบริสุทธิ์ใจ ส่วนโยมทั้งสามก็แสดงความเคารพนอบน้อมด้วยศรัทธาบริสุทธิ์เช่นเดียวกันก็จำต้องอนุโลมไปตามสถานการณ์ ผู้หญิงคนที่เป็นแม่บ้านก็ต้มน้ำร้อนมาถวาย แล้วก็หลบหน้าไปเพื่อให้พระได้ผลัดผ้าจีวรที่เปียกน้ำฝนออกผึ่ง เวลานั้นฝนยังกระหน่ำลงมาอย่างต่อเนื่องไม่มีวี่แววจะลดราวาศอกเอาซะเลย กระทั่งเวลาล่วงไปจนมืดค่ำฝนก็ยังตกไม่หยุด ผู้หญิงแม่บ้านก็เข้ามานิมนต์ให้พระภิกษุสามองค์ในจำวัดค้างคืนเสียที่นี่พรุ่งนี้เช้าจะถวายภัตตาหารเช้า เมื่อฉันแล้วจะได้เดินทางต่อไป แล้วแม่บ้านก็นำเอาเสื่อแล้วก็หมอนใหม่มาจัดวางให้ที่ห้องโถงข้างนอก หลวงพ่อฤาษีก็ถามว่าเรือนแฝดอีกหลังซึ่งว่างอยู่จะไปพักนอนไม่ได้เหรอ ผู้หญิงแม่บ้านก็บอกไปนอนไม่ได้เพราะว่าพ่อบ้านสั่งไว้ไม่ให้ใครไปนอน ท่านก็ไม่ว่าอะไร คืนนั้นพระสามรูปก็นอนกันอยู่ที่ห้องโถงโล่งๆด้านนอกส่วนสามแม่ลูกก็เข้าไปนอนอยู่ในห้องมิดชิด หลวงพ่อฤาษีไม่ชอบนอนรวมกับใครมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเพราะไม่สะดวกในการทำกิจของท่านเช่นว่าอาจจะรบกวนคนอื่นถ้าจะลุกมานั่งสมาธิหรือว่าเดินจงกรม เพราะฉะนั้นเมื่อเจ้าของบ้านเขานอนเรียบร้อยแล้วก็พระเพื่อนก็เตรียมจำวัด ท่านก็เลย หอบเสื่อกับหมอนไปนอนที่ เรือนแฝดอีกหลังหนึ่งซึ่งยังว่างอยู่ที่ว่านั่นแหละ ปูเสื่อวางหมอนแล้วหลวงพ่อฤาษีก็กำหนดจิตบูชาพระรัตนตรัย จากนั้นก็ล้มตัวลงนอนนอนหลับตากำหนดลมหายใจไม่ถึงห้านาที ก็ต้องลืมตาขึ้นมาอีกเนื่องจากรู้สึกว่า ไม่ได้อยู่องค์เดียวมีคนอื่นมาอยู่ร่วมห้อง พอลืมตามองไปรอบห้องก็พบว่ามีคนมาอยู่ในห้องนับสิบคนมีทั้งผู้หญิงผู้ชายกำลังเดินกันให้ไขว่ไปหมด แม้ว่ามีคนจำนวนมากเดินสับสนวุ่นวายแต่ไม่ได้ยินเสียงฝีเท้าเลย หลวงพ่อฤาษีก็มองไปที่เท้าของทุกคนก็เห็นลอยอยู่เหนือพื้นเกือบคืบ ท่านก็รู้ว่าพวกนี้เป็นผีที่สิงสู่อยู่ในห้องนี้ แต่ว่าหลวงพ่อไม่มีอารมณ์กลัวผีหรอกท่านคิดว่าผีก็อยู่ส่วนผีพระก็อยู่ส่วนพระอย่ามาก้าวก่ายรบกวนกันเป็นใช้ได้ เพราะฉะนั้นท่านก็ตั้งใจจะนอนหลับตามปกติ พอท่านนอนหลับตาพวกผีทั้งผู้หญิงผู้ชายก็ฮือกันมายืนล้อมรอบตัวท่านแล้วก็จ้องเขม็งมองลงมาอย่างประสงค์ร้ายเป็นจุดเดียว ทำให้หลวงพ่อจำต้องลืมตาขึ้นมาใหม่ เวลานั้นก็รู้สึกรำคาญเป็นที่สุดก็บอกกับพวกผีเหล่านั้นว่าอย่ามารบกวนวุ่นวายกับท่านให้ออกไปห่างๆ พวกผีก็ถอยออกไป แต่พอท่านจะนอนหลับมันก็เข้ามาล้อมใหม่นะทำอย่างเงี้ยสามครั้งสามหน หลวงพ่อฤาษีตอนนั้นอยู่ในวัยหนุ่มรู้สึกรำคาญอย่างที่สุดท่านก็ถามพวกมันว่าจะมายุ่งกับท่านทำไม ไอ้ตัวท่าทางเป็นหัวหน้าผีทั้งหลายมีหน้าตาน่ากลัวเชียว ก็บอกว่าอย่าพูดมากไม่อย่างนั้นจะหักคอเสีย หลวงพ่อก็บอกมึงอยากหักคอก็มาหักสิอ่ะมาไอ้นั่นมันก็เข้ามาจริงๆ แต่พอเข้ามาใกล้เกินรัศมีวาหนึ่งก็รีบถอยหลังกรูดอย่างเกรงกลัว หลวงพ่อก็ถามเอาทำไมไม่เข้ามาใกล้ๆล่ะ หัวหน้าผีก็ชี้มือไปที่กระเป๋าอังสะที่ท่านใส่อยู่อะ แล้วก็บอกว่าเอาออกไปก่อนสิได้ยินผีมันบอกอย่างนั้นหลวงพ่อก็นึกได้ว่า ในกระเป๋าอังสะนี่มีผ้ายันหลวงพ่อปานพับใส่ไว้หมายถึงหลวงพ่อปานวัดบางนมโคอาจารย์ของท่าน หัวหน้าผีนี่มันกลัวผ้ายันนี้เอง ท่านก็บอกกับมันบอกว่า อ่ะอยากจะให้เอาออกก็จะเอาออกหลวงพ่อฤาษีก็หยิบเอาผ้ายันหลวงพ่อปานออกมาจากกระเป๋าอังสะ แล้วก็สำรวมจิตอาราธนาบารมีพระพุทธเจ้าครูบาอาจารย์มีหลวงพ่อปานเป็นที่สุด ขอให้ขับไล่เจ้าพวกผีนี่ไปไกลๆจนออกนอกรั้วไปเลย แล้วท่านก็โบกผ้ายันโบกไปโบกมา พริบตาบรรดาผีที่รายล้อมอยู่ก็กระเจิดกระเจิงออกจากห้องไปเลาะเลาะอยู่ริมรั้วไม่กล้ากล้ำกลายเข้ามาอีก หลวงพ่อฤาษีก็เลยนอนหลับได้สบาย เช้าวันรุ่งขึ้น ผู้หญิงเจ้าของบ้านแล้วก็ลูกสาวสองคนก็รีบตื่นแต่เช้าทำอาหารนำมาถวายพระทั้งสามรูป ตอนที่กำลังฉันเช้าอยู่นั้น พ่อบ้านกับลูกชายคนโตเขาก็กลับมา ก็ทราบจากภรรยาและลูกสาวว่านิมนต์พระมาพักที่บ้านเพราะว่าฝนตกหนัก ก็เข้ามานมัสการแล้วก็สนทนาด้วยตามสมควร จากนั้นเขาก็รีบไปยังเรือนหลังที่ว่างนะจุดธูปสวดมนต์อยู่พักหนึ่งก็ออกมาทำหน้าตาเหลือหลาท่าทางตื่นๆแล้วก็เข้ามาพนมมือถามพระทั้งสามรูปว่าเมื่อคืนนี้มีพระคุณเจ้าองค์ไหนไปนอนที่เรือนหลังนั้นบ้างครับ หลวงพ่อฤาษีท่านก็บอกว่าอาตมาไปนอนเอง เขาก็ถามต่ออีกว่าพบอะไรบ้างครับหลวงพ่อก็บอกโอ้ผีเยอะจังเลยโยม เขาถามอีกแล้วพระคุณเจ้าทำยังไงบ้างท่านก็บอกว่ามันกวนอาตมาสามหนเลยไล่ไปอยู่นอกรั้ว ผู้ชายเจ้าของบ้านเขาก็เลยพูดว่าโอ้อย่างนี้เองในเวลาผมเรียกผีมาหาก็เลยไม่ยอมมา ผีบอกว่าพวกมันกลัวหลวงพ่อ หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านสอบถามผู้ชายเจ้าของบ้านก็ได้ความมาเรียนคาถาเรียกผีมาจากอาจารย์ที่เป็นฆราวาส สามารถเรียกผีมาเลี้ยงได้การที่เลี้ยงผีไว้ก็เพื่ออาศัยพวกผีคอยปกป้องคุ้มครองบ้านให้พ้นภัยอันตรายเพราะเวลานั้นมีเสือปล้นโจรร้ายชุกชุม ครอบครัวของเขาก็มีฐานะพอสมควรแล้วก็อยู่ห่างจากบ้านหลังอื่นๆ พวกโจรเนี่ยเคยคิดจะมาปล้นหรือว่าจับคนในครอบครัวไปเรียกค่าไถ่หลายครั้ง แต่ว่าผีที่เลี้ยงไว้ก็จะมาบอกให้รู้ตัวล่วงหน้าก่อน แล้วเวลาพวกโจรมันมาจริงๆผีก็จะพาให้หลงทางจนเข้าบ้านไม่ได้ บ้านนี้ก็อยู่รอดปลอดภัยจากเสือปล้นโจรร้ายมาได้ก็เพราะผีช่วยเอาไว้เขาว่าอย่างนั้น ทีนี้ชายผู้เลี้ยงผีก็สงสัยว่าหลวงพ่อฤาษีน่ะมีอะไรดีอ่าผีเขาถึงได้กลัวนัก ถึงก็หนีออกไปอยู่นอกรั้วหมด ท่านก็บอกให้ทราบว่าท่านเป็นศิษย์หลวงพ่อปานวัดบางนมโค ผู้ชายเลี้ยงผีนี่ก็สิ้นสงสัยก้มลงกราบแล้วก็บอกว่ามิน่าแล้วครับเจ้าผีพวกนี้มันไม่เคยกลัวใครเลยนี่ เออหลวงพ่อเป็นศิษย์หลวงพ่อปานนี่เองผมเชื่อแล้วครับว่าผีกลัว เมื่อได้เวลาอันสมควรหลวงพ่อและพระเพื่อนอีกสองรูปก็กล่าวลาเจ้าของบ้านแล้วก็ออกเดินทางกลับวัดของท่านครับ นั่นก็เป็นเรื่องที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านเล่าให้ฟังครับ ก่อนจากกันวันนี้เดี๋ยวผมมีเรื่อง ผีๆเล่าให้ฟังอีกเรื่องครับเพราะว่า คนสมัยก่อนเนี่ย มีเรื่องแบบนี้เยอะเชียว ตุ๊กแกผีอ่าท่านผู้ฟังเคยฟังไหมครับยายมีครับแกเกลียดตุ๊กแกมาก ตอนแกเด็กๆมันเคยโดดเกาะคอแกแล้วมันไม่ยอมปล่อยทำให้แกตกใจร้องไห้จ้าแล้วก็ปัดมันออกไปเลยทำให้แกกลัวตุ๊กแกสุดขีดมาตั้งแต่บัดนั้นน่ะ สมัยก่อนนี้ เขาบอกว่าถ้าโดนตุ๊กแกเกาะคอแล้วจะต้องกินน้ำเจ็ดโอ่งกินเกลือเจ็ดไห แต่ยายมีแกไม่ได้ทำอย่างนั้นนะแกก็เกลียดกลัวตุ๊กแกเหลือเกินแล้วอ่ะ พอโตเป็นสาวเห็นตุ๊กแกอยู่ในบ้านไม่ได้เลยต้องเอาไม้ไปตีไปไล่ไม่ให้มันอยู่ในบ้านกลัวมันจะเกาะคอเอาอีก แล้วที่บ้านก็มีตุ๊กแกเยอะ มันอยู่ในห้องเรือนอยู่ที่กอไผ่ข้างเรือนส่งเสียงร้องตอนกลางคืนน่ะน่ากลัว เสียงตับแกตับแกพอแต่งงานแล้วแกก็ให้ผัวแกไล่ตุ๊กแกออกไปจากบ้านให้หมด ผัวก็ทำตามเพราะไม่งั้นแกก็นั่งบ่นไม่รู้จักหยุด ทั้งยายมีทั้งผัวนี่ฆ่าตุ๊กแกซะมากมายเห็นไม่ได้เป็นต้องไล่ต้องทุบตีมันทำเวรทำกรรมไว้กับตุ๊กแกไม่ใช่น้อย จนอยู่มาวันหนึ่งยายมีล้มเจ็บลงลูกหลานเต็มบ้านก็ช่วยกันดูแล สมัยนั้นรักษากันที่บ้านไม่ได้โรงอ่าไม่ได้ไปโรงพยาบาลแต่อย่างใด ยายมีแกตกใจตื่นกลางดึกเพราะว่าได้ยินเสียงตุ๊กแกมันร้องอ่า แกก็เลยลืมตาโพลงร้องบอกใครต่อใครให้ไล่ตุ๊กแกไปทีแกกลัวมันจะมาเกาะคอแกอีก ลูกชายคนโตของแกก็ไปไล่ตุ๊กแกตัวนั้นไปมันก็เงียบเสียง พักเดียวมันก็ร้องขึ้นมาอีกยายมีก็ตกใจตื่นอีกเดือดร้อนลูกๆก็ต้องช่วยกันไปไล่ตุ๊กแกให้หนีไป แต่ว่าตุ๊กแกตัวนั้นมันเหมือนกับจะแกล้งยายมีมันคอยจะมาร้องอยู่เรื่อย จริงๆแล้วคนที่ไปไล่ก็ไม่เห็นตัวมันอะเสียงของมันนะร้องดังออกมาจากข้างๆครัวตรงนั้นมีกอไผ่ก็ไม่รู้แน่ชัดว่ามันอยู่ที่กอไผ่หรือเปล่า ยายมีแกนอนไม่หลับแกหวาดผวาตุ๊กแกตัวนั้นมากแกว่าเสียงร้องมันดังแปลกๆมันเหมือนจะร้องว่าตายแน่ตายแน่ว่าอย่างนั้น แม้ลูกหลานจะบอกมันไม่ได้ร้องอย่างนั้นสักหน่อยแต่ยายมีแกก็ได้ยินเป็นอย่างนั้นนะแกเถียง แกกลัวมากแกว่ามันแช่งให้แกตายมันแช่งชักหักกระดูกแกมันเกลียดแกอ่าเกลียดที่แกเกลียดมัน แกก็ถึงก็ร้องดังลั่นออกไปกูยังไม่อยากตายเว้ยกูยังไม่อยากตายเว้ยไอ้ตุ๊กแกจังไรแกร้องลั่นขึ้นมาจนลูกหลานพากันตกใจ พอแกร้องขึ้นมาเสียงตุ๊กแกมันก็ร้องขึ้นมาบ้าง ลูกหลานฟังแล้วเออมันจริงอย่างที่ยายมีบอกเสียงมันฟังเหมือนกับว่าตายแน่ตายแน่ว่างั้น ก็ทำให้ลูกหลานมองหน้ากันเลิกลักเลิกลักตอนดึกนะน่ากลัว ยายมีกระวนกระวายเป็นการใหญ่นะเหงื่อออกพลากพลากพลากท่วมตัวทุรนทุรายอ่าร้อนจนนอนไม่ได้ลุกนั่งเรียกหาพัด ลูกหลานก็พัดให้พัดเท่าไหร่แกก็ไม่เย็น หันซ้ายหันขวาอยากจะอาบน้ำแกว่าอย่างนั้น เสียงตุ๊กแกก็ร้องขึ้นมาแกก็ให้ไปไล่ตุ๊กแกไปพ้นๆลูกชายของแกก็ไปไล่เอาไม้ฟาดไปตามข้างๆฝาครัวแหละ แล้วก็ลงไปฟาดไล่ที่กอไผ่ให้มันกลัวจะได้ไม่มารบกวนมันก็เงียบเสียงไป พอมันเงียบเสียงยายมีก็ค่อยๆสงบลง แกเป็นไข้ตัวร้อนอาบน้ำไม่ได้ลูกก็เช็ดตัวให้แกก็ได้นอนพักผ่อน หลับไปได้ครู่เดียวเอาอีกแล้วตุ๊กแกร้องอีกแล้วตายแน่ตายแน่ลูกหลานทนไม่ไหวยายมีลุกขึ้นพรวดพราดร้องแต่ว่ากลัวกลัวมันจะมาเอาชีวิต มันจะมาเอาชีวิตไปไม่ไปไม่ไปยังไม่ไป ที่ว่าลูกหลานทนไม่ไหวนั่นก็คือก็หันหน้าเขาหารือกันว่าเอ๊ะตุ๊กแกตัวนี้มันไม่ใช่ตุ๊กแกธรรมดาซะแล้ว สงสัยจะเป็นตุ๊กแกผีจะเป็นแน่แท้ ถ้ามันเป็นตุ๊กแกผีก็ต้องไปเอาหมอผีมาไล่มันถึงจะไป ก็มีคนไปตามหมอผีมาที่บ้านหมอผีชื่อตาด้วงอ่าตาด้วงมาก็ลงมือทำพิธีไล่ผีตุ๊กแก ใช้ข้าวสารเสกซัดเข้าไปในกอไผ่ซัดที่ท้ายครัว ระหว่างนั้นลมพัดแรงเหมือนกับฝนจะตกกอไผ่ก็ปั่นป่วนไปหมดผงฝุ่นนี่ปลิวว่อนไม่ว่าใครก็กลัวกันทั้งนั้นนะตอนนั้น ยายมีนี่ตัวสั่นงันงกนอนขดตัวหลับตาปีจะไม่มองดูอะไรทั้งนั้นนะอุดหูเอาไว้ด้วย ไม่อยากจะได้ยินอะไร มีเสียงตุ๊กแกตัวนั้นร้องขึ้นมาอีกก็โดนซัดข้าวสารเสกจนเงียบไปเป็นปลิดทิ้งต่อมาทุกอย่างก็สงบลง หมอด้วงบอกว่าผีตุ๊กแกไปแล้วมันคงจะเป็นวิญญาณตุ๊กแกที่ยายมีเคยฆ่ามันตายมันอาฆาตก็เลยมาหลอกหลอน หมอผีก็ขอร้องยายมีว่าอย่าฆ่าตุ๊กแกอีกเลยสงสารมัน มันก็สัตว์ไม่รู้เรื่องอะไรอ่า ยายมีก็รับปากว่าจะไม่ทำอีกแล้ว หลังจากวันนั้นอาการเจ็บป่วยของยายมีก็ดีขึ้นเป็นลำดับหายวันหายคืนจนเดินไปไหนมาไหนได้ แข็งแรงไปวัดไปทำบุญไปคุยบ้านโน้นบ้านนี้ได้ก็เที่ยวเล่าไอ้เรื่องแปลกประหลาดให้ใครต่อใครฟังจนทั่วทั้งหมู่บ้านไอ้ตุ๊กแกผีของแกนี่แหละ ครับเวลาหมดแล้วท่านผู้ฟัง รายการนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณ ผู้มีอุปการะคุณต่อรายการทุกท่านนะครับพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ ก่อนจากกันวันนี้เดี๋ยวผมมีเรื่องแปลกๆมาเล่าให้ฟังอีกเรื่องครับ คุณปัญญา อยู่อยุธยาเล่าให้ฟัง บอกว่ามีบ้านอยู่หลังหนึ่งทรงไทยอยู่ทางด้านเหนือของบ้านแกครอบครัวนี้มีเรือนไทยหลังใหญ่แล้วก็เรือนอีกหลังหนึ่งเล็กกว่า ได้ยินเขาเรียกทรงบังกะโลปลูกอยู่ใกล้ๆกันอ่าแล้วก็มีคลอง ในบ้านนี้ก็มีกันทั้งหมดสี่คนมีพ่อแม่แล้วก็ลูกผู้หญิงผู้ชาย หัวหน้าครอบครัวชื่อลุงเต็ก ตัวใหญ่เบ้อเลยผิวขาวเป็นนักเลงประจำหมู่บ้านคนเกรง แต่ว่าลูกสองคนนิสัยไม่เหมือนพ่อกลับเหมือนแม่เป็นเด็กเรียบร้อยทั้งคู่เลย ป้าบุญเนื่องเมียลุงเต็กเนี่ยเป็นคนใจเย็นพูดน้อยตามใจผัวไม่มีปากมีเสียงอะไรแต่ว่าลุงเต็กนี่ก็ แปลก กับคนอื่นนี่แสดงความเป็นนักเลงแต่กับป้าบุญเนื่องนี่ลุงเต็กไม่เคยใช้อำนาจบาตรใหญ่ไม่เคยดุด่าไม่เคยใช้ความป่าเถื่อนอะไร ไม่ว่าใครก็พูดว่า แกเป็นคนรักเมียเกรงใจเมีย ก่อนได้เสียเป็นเมียผัวกันเนี่ยแกง้อป้าบุญเนื่องอยู่เป็นปีๆเพื่อขอความรักจนป้าบุญเนื่องใจอ่อน ป้าบุญเนื่องนะไม่อยากจะรับรักลุงเต็กอะเพราะคนมักจะซุบซิบกันว่าลุงเต็กเนี่ยหากินทางปล้นทางจี้เป็นไอ้เสือปล้นมีพรรคพวกออกหากินกลางคืนว่างั้น เรื่องนี้พูดกันหนาหูมาก ชาวบ้านเขาสังเกตดูกันก็เชื่อว่าเป็นความจริงเพราะว่าบ้านลุงเต็กก็ไม่ได้มีที่นากี่ไร่ไม่มากอะไรเท่าไหร่แต่ทำไมปลูกบ้านหลังใหญ่โตเบ้อเร่อ เล่ากันว่าป้าบุญเนื่องเนี่ยขอให้ลุงเต็กสัญญาว่าจะเลิกอาชีพที่ไม่ดีไม่งามหันมาทำมาหากินอย่างคนอื่นเขา ถ้าลุงเต็กไม่สัญญาก็จะไม่ยอมแต่งงานด้วยก็ทำให้ลุงเต็กต้องตกปากรับคำก็เลยแต่งงานกัน แต่งงานแล้วป้าบุญเนื่องก็ย้ายไปอยู่บ้านลุงเต็กลุงเต็กเป็นลูกคนเดียวพอพ่อแม่ของแกตายก็ไม่มีใครอีกแล้วนอกจากครอบครัวของแกเอง ลุงเต็กหวนกลับไปหากินในที่ลับหลบซ่อนอีกก็คือเรื่องไม่ดี ป้าบุญเนื่องก็ไม่ปริปากเพราะว่าได้สัญญากันแล้วกลับไปทำอีกก็เท่ากับไม่รักษาคำพูดเอง ลุงเต็กก็รู้ว่าป้าบุญเนื่องนะไม่พอใจ ป้าบุญเนื่องสงสารลูกๆถ้าพวกเขารู้ว่าพ่อเนี่ยเป็นพวกมิจฉาชีพก็จะอับอายขายขี้หน้าคนอื่นก็เลยไม่อยากให้ลูกมีปมด้อย ตัดสินใจเอ่ยปากพูดกับลุงเต็กว่าสัญญานั้นว่ายังไงลืมแล้วเหรอ อะไรทำนองเนี้ย ลุงเต็กก็ยอมทำตามหยุดได้ไม่นานก็หันไปจับทำอีก ป้าบุญเนื่องรู้ก็ไม่พูดด้วยเลยทีนี้ลุงเต็กง้อจนป้าบุญเนื่องพูดออกมาคำทำนองว่าไม่อยากพูดกับคนที่ไม่รักษาคำพูด แล้วก็ไม่ต้องการมีผัวที่มือเปื้อนเลือดว่าอย่างนั้น เนื่องจากว่าไอ้การปล้นเนี่ยถ้าเจ้าทรัพย์เขาขัดขืนก็มีการฆ่าเจ้าทรัพย์ด้วย ป้าบุญเนื่องก็รู้ว่าลุงเต็กฆ่าคนมาหลายคน เท่านั้นเองลุงเต็กแกก็น้อยใจมากกินเหล้าเมาอยู่หลายวัน ป้าบุญเนื่องก็ไม่เหลียวแล ป้าบุญเนื่องแกเป็นผู้หญิงใจเด็ดมาก พอเมาลุงเต็กก็งอนง้อสบถสาบานว่าจะไม่ทำอีกแล้วแต่ไม่ว่าจะพูดยังไงป้าบุญเนื่องก็ไม่พูดด้วยแล้วก็ไม่มีทีท่าจะเชื่อคำพูดเหล่านั้น ข้างฝ่ายลุงเต็กก็ไม่ละความพยายามตื้อหนักเข้าป้าบุญเนื่องก็พูดออกมาว่าคนอย่างลุงเต็กตายแล้วเกิดใหม่บางทีจะเปลี่ยนนิสัยได้ละมั้ง แกหายไปตั้งแต่บ่ายไม่มีใครเห็นหายไปคืนนึงก็ยังไม่กลับสองคืนก็ยังไม่กลับลูกๆก็ถามหาพ่อว่าพ่อหายไปไหน จนวันที่สามได้กลิ่นเหม็นๆป้าบุญเนื่องไปค้นหาต้นเหตุมาจากห้องเรือนทรงไทยเนี่ยเปิดเข้าไปก็พบว่าลุงเต็กนั่งตายร่างกายเน่าเหม็นอยู่ในนั้น อ่าปล่อยโฮออกมาเลยแกซดยาฆ่าแมลงเข้าไป หลังจากงานศพผ่านไปแล้วเรือนหลังนั้นก็ปิดตายไม่มีใครไปนอนตามธรรมดาเรือนหลังนั้นก็ไม่มีใครไปยุ่งเกี่ยวนอกจากลุงเต็กคนเดียว ป้าบุญเนื่องคุยกับลูกๆแล้วก็เห็นพ้องกันว่าขายซะก็ดีมีคนอยากได้เพราะว่าเป็นเรือนไทยที่สวยมาก แต่ว่าคนใกล้บ้านที่รู้ว่ามีคนตายในห้องเรือนก็ไม่ว่าอยากได้มากแค่ไหนก็ไม่กล้าเสี่ยงกลัวผีหลอก แต่ก็เหมือนคิดกันไปเองก็ไม่มีข่าวว่าผีลุงเต็กเฮี้ยนอะไร ทีแรกไม่มีคนซื้อแต่ตอนหลังก็มีคนแวะไปดูกันหลายคนมีสนใจกันจริงๆอยู่สามคนเพราะว่าขายราคาไม่แพง ราคาที่ไม่แพงนี่แหละก็ทำให้คนนึกเสียดายถ้าไม่ซื้อไว้คนอื่นซื้อไปแล้วจะมานึกเสียดายทีหลังช่วงนั้นใครตัดสินใจก่อนก็จะได้ครอบครองเรือนไทยหลังนี้ ลุงเกษมแกมีอาชีพปล่อยเงินกู้แกก็ตกลงใจก่อนใครแกนึกชอบเรือนหลังนี้มาตั้งแต่เห็นทีแรกแล้ว ก็มีการซื้อขายหรือถอนไปปลูกในที่บ้านของแก ปลูกบ้านเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นจะมีการทำบุญบ้านใหม่กันช่วงนั้นเองเรือนไทยหลังใหม่ที่ปลูกเข้าคู่กับเรือนไทยหลังเก่าของแกก็เกิดมีสิ่งแปลกประหลาด กลางดึกไม่มีใครไปนอนแต่ได้ยินมีเสียงคนเดินแล้วก็มีเสียงเปิดปิดประตูห้องเรือน และหมาในบ้านพากันส่งเสียงเห่าหอนเสียงมันโหยหวนชวนขนลุกขนพองเหลือเกิน ทำให้ลุงเกษมต้องลุกขึ้นมาเอาไฟฉายไปส่องดูว่าใครนะมันหาญกล้าทำอะไรในบ้านใหม่ของแกเดี๋ยวเจอจะซัดด้วยปืนที่แกถือติดมือไปนั่นแหละ ส่องไฟฉายค้นหาดูจนทั่วทุกซอกทุกมุมก็ไม่เห็นมีใครสักคนหนูสักตัวแมวสักตัวก็ไม่มีให้เห็น ก็ยิ่งทำให้แกประหลาดใจ วันรุ่งขึ้นกลางวันแสกๆกับป้าสำเนียงเมียคู่ทุกข์คู่ยากของลุงเสมขึ้นไปปัดกวาด ก็ไปได้ยินเสียงคนพูดกระซิบกระซาบดังอยู่ในห้องเรือน ทีแรกก็แกก็กลัว แต่แล้วก็เห็นว่ามันเป็นเวลากลางวันก็เลยย่องไปแอบฟังอยากจะรู้เป็นใครเข้ามาในบ้านแล้วมันกำลังพูดอะไร ก็ได้ยินเสียงพูดบอกว่านี่บ้านกู บ้านกูบ้านกูพูดซ้ำๆอยู่อย่างเนี้ย แกขนลุกเกลียวเลยพยายามมองแล้วไม่เห็นมีใครมีแต่เสียงดังอยู่ก็รีบไปบอกลุงเสมลุงเสมก็มาเปิดประตูห้องเรือนพลัวพรวดพราดเข้าไปแต่ก็ไม่เจอใคร ทีแรกยังไม่คิดว่าเป็นผีจนคืนต่อมาเสียงเดินเสียงปิดเปิดประตูห้องเรือนดังอีก ลุงเกษมก็ไปดูแล้วไม่เห็นก็เริ่มคิดว่าน่าจะเป็นผีหลอกก็รีบไปหารือหลวงพ่อที่วัด ท่านก็บอกว่าทำบุญประพรมน้ำมนต์เสียหายไม่มีอะไรแล้ว วันที่ทำบุญนะผีเข้าป้าสำเนียงพูดเป็นเสียงผู้ชายชี้หน้าลุงเกษมบอกนี่บ้านกูมึงย้ายบ้านกูมาทำไม ลุงเสมก็ชี้แจงว่าแกซื้อแล้วให้เงินป้าบุญเนื่องไปแล้วซื้อมาอย่างถูกต้องแต่ว่าผีไม่ฟังเสียงอ่ะพูดอยู่คำเดียวให้เอาบ้านไปคืน ไม่ว่าจะพูดยังไงผีก็ไม่ยอม ลุงเสมก็ฉุกคิดได้ให้คนไปรับป้าบุญเนื่องมาพูดให้ผีเข้าใจ พอป้าบุญเนื่องมาวิญญาณที่แฝงอยู่ในร่างป้าสำเนียงก็ร้องออกมาอย่างดีใจ เรียกป้าบุญเนื่องเข้าไปหาแล้วก็สวมกอด ร้องไห้ใหญ่เลยพร่ำบอกว่าคิดถึงเหลือเกินคิดถึงเหลือเกิน ป้าบุญเนื่องก็พูดให้ดวงวิญญาณลุงเต็กเข้าใจว่าขายบ้านได้เงินมาแล้วบ้านเป็นของลุงเกษมเขาแล้วขอร้องลุงเต็กอย่าไปรบกวนครอบครัวลุงเสมอีกเลย ผีผีลุงเต็กก็ถามว่าแล้วที่ป้าบุญเนื่องโกรธอยู่ยกโทษให้หรือยัง ป้าบุญเนื่องตอบว่ายกโทษให้แล้วเท่านั้นเองน้ำตาก็ไหลพรากพรากพรากออกมาจากตาของป้าสำเนียง วิญญาณก็ออกจากบ้านไปออกจากร่างไป บ้านนั้นก็ไม่มีผีอีกต่อไปแล้วครับนั่นก็เป็นเรื่องแปลกๆครับ เกิดขึ้นที่จังหวัดอยุธยาครับท่านผู้ฟังเวลาหมดแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ